อ่ะสวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปองปายสู่ขู่สู่คนครับ อ่านะครับมื้อนี้เฮาได้นี่ครับได้เป็นอ่าหนูย่างนะครับ กับตำทะเลเดือดนะครับ เป็นเมนูที่คิดอยากมาโดนนะครับ แต่เพิ่งได้เฮ็ด เป็นคลิปแรกครับก็เลยทั้งแสงทั้งอันนี้บ่บ่ดีปานใดนะครับอ่าบางเทื่อก็มืดไปนะครับ เดี๋ยวเบิ่งไปนำกันครับผักกินกับนะครับมื้อนี้ได้ผักขามานะครับผักขาก็เก็บอยู่ในสวนนะครับ ส่วนหนูนะครับ หนูสั่งอีก สั่งมาจากอีกบ้านหนึ่งนะครับขี่รถไปเอาเอง ลงทุนลงทุนปิ้งเองเลยนะครับอ่ามีส่วนใหม่แน่หนังกับใหม่ไปนะครับ มีมีส่วนที่ใหม่ไปแน่แต่ก็บ่เป็นหยังครับปิ้งเอง <laughs> นะครับ ส่วนตำทะเลเดือดนั่นอ่าเขาไปซื้อในเมืองมานะครับ ตั้งกล้องก็บ่ทันได้เข้าปานใดครับอ่าคลิปแรกมันสิมีช่วงที่แสงจ้าแสงมืดๆแน่นะครับช่วงนี้นะครับมันกำลังเข้าหน้าฝนนะครับอ่ามีมืดแน่มีจ้าแน่นะครับขอโทษขออภัยไว้นำครับตำทะเลนะครับก็สิมีทั้งกุ้งนะครับ กุ้งตัวใหญ่ๆนะครับ หอยแครงนะครับ มีหมึกหมึกสายนำนะครับจังได้ก็ฝากติดตามต่อให้จบเลยนะครับอ่าเป็นคลิปแรกครับ ถ้าได้รับการตอบรับดีนะครับอ่ามีคลิปใหม่แน่นอนครับ ครับ เนื่องจากใช้โทรศัพท์ถ่ายนะครับ อ่า การจะมี สายเข่านะครับประมาณนะฮะ หยุดพักไปหน่อยหนึ่งเดี๋ยวต่อกันเลยครับ หนูนี่เป็นหนูใส่ สองโตโลนะครับ สองโตโล โตละ สองไอ โลละนะครับโลละสองร้อยห้าสิบบาท ถ้าให้เพิ่นคั่วนำเพิ่นก็คือประมาณตัวละยี่สิบบาท นอกจากซิมีสายเขาแล้วยังมีนะครับ Messenger นะครับมีคนส่งข้อความมา อีกนะครับจังนี้ ขอโทษขออภัยไว้นำครับ หนูนะครับ ได้มาแล้วนะครับผม ต้องเอามาหมักนะครับ เอามาหมักแล้วก็ปิ้งเองนะครับ ปิ้งอยู่ โดนเติมนะครับ ส่วนหนังนี่ไหม้ไปเลยนะครับ ก็คิด ก็คิดอยากครับ มื้อที่ มื้อที่ซื้อหนูมาเฮ็ดเนี่ยนะครับ พอดีเข้าไปใน ในเมือง อยู่แถวคอสะพานก่อนเข้าเมืองนะครับ เขาขายหนูอบโอ่งมื้อแรกคือกันนะครับ ถ้าแม่น ถ้าแม่นเห็นหม้องเขาขายนั่นก็สิ สิเอาตัวนั้นก่อนนะครับ <laughs> สิบ่มาปิ้งเองนะครับ ครับ คลิปนี้ใส่มือยุบนะครับ เพราะว่า <laughs> เนื่องจากบ่าวกี้เตรียมโตนะครับ คือทั้งเฮ็ดจัดนั่นจัดนี่ทั้งย่างหนูนะครับ แล้วก็บ่ายเลยครับ ก็เลยบ่ได้เตรียมช้อนเตรียมหยังมาฮอดกับว่ามันช้าแล้วก็เลยใส่มือเลยนะครับอ่าถ้าบ่สุภาพอย่างใดก็ขอโทษขออภัยไว้นำครับ ในความคิดนะครับ ตอนปิ้งนั่นบ่าวกี้อยากให้หนูสิแห้งๆแหน่นะครับบ่บ่ต้องฉ่ำแห้งให้สุกดีๆนะครับ แต่ว่าอ่ะก็บ่มีเวลาปานนั้นนะครับอ่ะก็มียังอ่าแฉะๆแหน่ก็บ่เป็นหยังครับ หนูที่ได้มาเป็นหนูที่เขาเลี้ยงในฟาร์มนะครับ ฟาร์มหนูเนื้อนะครับ ขนาดก็มีหลายขนาดครับ ถ้าอยู่ในฟาร์มก็สิมีแม่พันธุ์นำ แม่พันธุ์พ่อพันธุ์นะครับ ซึ่งราคาตอนนี้ถือว่าดีแฮงครับ โลละสองร้อยห้าสิบนะครับ ถ้าให้เพิ่นอ่าคั่วให้นำก็สินะครับ อ่าดกขนเอาคั่วฮอดไส้นะครับ อ่าเพิ่นคือตัวละยี่สิบบาทนะครับ ใน ในตอนที่ผมไปซื้อนะครับ ฮอดตอนนี้เริ่มเริ่มเผ็ดแล้วครับบาดนี้นะครับตำทะเลเดือดนะครับ อย่างที่บอกอะ มันเดือดมันก็เผ็ดแน่นะครับ ก็สิมีนะครับ หลายอย่างนะครับ มีฮอด ไอ้หอยแมงภู่นะครับ หอยแมงภู่หอยแครง หมึกนะครับ แล้วก็กุ้งนะครับ ส่วนปลาคาก็เก็บในสวนนะฮะ อ่า เผ็ดแห้งก็เริ่ม จ้ำข้าวเหนียวครับบาดนี้ หนูตัวหนึ่งเบิดนะครับ มันก็ <laughs> เลยหยิบจากอีกตัวหนึ่งนะครับ ข้างล่าง ตั้งใจว่าสิกินตัวหนึ่งนะครับ แต่ว่าบ่ทันอิ่มก็เลยเอาอีกนะครับ กินไปไก่ก็เริ่มอยากนำครับ เริ่มมา จนสิมา จนสิมาจิกในถาดนะครับ ไก่ก็อยากนำคือกัน ครับสังเกตว่าแสงนี่สิขึ้นลงอยู่ตลอดนะครับ เดี๋ยวดำเดี๋ยวพอดีนะครับ เนื่องจากกินอยู่นะครับ กินอยู่ในเอ่อเถียงน้อยนะครับ แสงแสงปรับบ่ได้นะครับ ขอโทษด้วยนะครับ ครับ ในตำทะเลก็มีปูนำครับ ปูตัวบักใหญ่นะครับ ปูม้านะครับ เรื่องที่ขาดบ่ได้ครับต้องตำทะเล ครับในคลิปนี้ถ้านะครับถ้ามีหยังอ่าขาดตกบกพร่องนะครับอ่าก็ติชมกันเข้ามานะครับ บอกแนะนำบ่าวกี้เข้ามานำครับ เพื่ออ่าแต่ว่าก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวกี้แน่นะครับอ่าถ้าคือว่าล่ะครับถ้าแฟนๆเบิ่งหลายก็แน่นอนครับ เดี๋ยวสิหาเฮ็ดคอนเทนต์ดีๆออกมาฝากแฟนๆต่อไปครับ แต่ว่าในนี้ในคลิปนี้นั่น <laughs> มันเนื่องจากเป็นคลิปแรกนั่นโอนะครับ ถือว่า ยัง ยังบ่ดีนะครับ เดี๋ยวสิพัฒนากันต่อไปครับ อย่าลืมครับบ่าวกี้ชี้เป้านะครับ <laughs> นั่งโดนเริ่มปวดหลังนะครับ <laughs> เริ่มอยากพิง อยากเอนนะครับ อีกครั้งครับอย่าลืมนะครับ ก่อนจากกันอย่าลืมกด Subscribe นะครับ ซึ่งตอนนี้อ่า ผู้ติดตามน่ะอยู่ประมาณ สองร้อยห้าสิบ นะครับอ่าจังไดซอย Subscribe นำครับ สวัสดีครับ